สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาชมรุ่นเหรียญเหนือดวงหัวใจนาคาเนาะครับเนาะ ของหลวงปู่บรรณ ฑีฆายุโก วัดหนองบุงฟ้า สกลนครเนาะครับเนาะ เหรียญนี้ก็ปู่ทับทิมวราเนาะครับเนาะ เป็นคนสร้าง เพิ่นก็สร้างเหรียญของหลวงปู่มหาศิลา ที่มีชื่อเสียงก็เหรียญหัวใจเจ็ดตำนานนั่นเนาะครับ เพิ่นก็สร้างเหรียญของหลวงปู่บรรณคือกัน พามาชมความงาม นี่เป็นเนื้อทองฝาบาตรนะครับ เนื้อดวง เนื้อดวงทรัพย์นาคานะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพญานาค สวยงามนะครับ เลขเหรียญนี้ก็เลข 226 เนาะ เดี๋ยวโฟกัสให้เบิ่งครับ สุดยังสวยเลยครับ ครับ อยู่ในซีลเดิมๆ นะครับนี่ หลวงปู่บรรณเพิ่นก็ดังอยู่สกลนครนะครับเนาะ เป็นพระเกจิดัง ความเป็นมาของเพิ่นก็สุดยอดอยู่ครับ ผู้ใดว่างๆ ก็ลองไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตเบิ่งเด้อครับเด้อ หลวงปู่บรรณ ฑีฆายุโกครับ ความเป็นมาของเพิ่นเกี่ยวพันกับพญานาคก็หลายอยู่ครับนี่ ความคมชัดเลยครับ คืออีหลีครับ แกะแบบออกมาได้สวยอย่างสวยงามเลยครับนี่ เหนือดวงทรัพย์นาคาเนาะ เป็นอีกเหรียญที่น่าสะสมนะครับเนาะ อนาคตก็บ่รู้ว่าราคาสิไปขนาดใดหรือสิอยู่จั่งใดก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ มักการออกแบบของเหรียญ ความคมของเหรียญก็เลยเอามาเก็บสะสมไว้ครับ แท้แน่นอนครับผม แท้ 100% แน่นอนเลยครับ